ค่ะยายหนูจ้า Channel มาแล้วจ้าสองตัวนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เป็นซันนี่กับลิงกี้ ลิงกี้ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ หนูกำลังเป็นสาวค่ะ หนูได้คอนใหม่นะคะเนี่ย คอนใหม่ใสไหลกว่าเดิมนะจ๊ะ ใช่ปะลิงกี้ เอาลิงกี้ร้องเพลงหน่อยอากอดมอนคางนะลิงกี้ ลิงกี้ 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 ทำอะไรจ้าสองลิง ลิงกี้ ลิงกี้กับซันนี่จ้ะคอนใหม่นะจ๊ะเนี่ย มีอาหารให้กินด้วย โชว์หลังหน่อยจ้ะอ่ะโชว์แผ่นหลัง โอ้โห โห ขอโชว์หน่อย ขอโชว์หน่อยจ้ะ อือหือ ขอโชว์หน่อยนะจ๊ะ ดูซันนี่อ่ะดูก้นซันนี่หน่อยจ้ะซันนี่ นี่คือก้นซันนี่จ้ะ ซันนี่อะลิงกี้ ดูก้นลิงกี้หน่อยเงี้ยวเงี้ยวข้างหลังลิงกี้ ลิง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  สนใจเลยลิงกี้ ยังไงจ๊ะ ซันนี่กับลิงกี้ กินอาหารอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหม กินอะไรเนี่ยกินเชือกเหรอ เฮ้ยซันนี่ก็กินอย่างเดียว ลิงกี้ก็กัดแต่เชือกอ้าว มีเชือกให้กัด อร่อยนะจ๊ะ อร่อยดีไหมจ๊ะ ลิงกี้ ไปนอนกันหรือยังจ๊ะ มันค่ำแล้วนะ จะกลับบ้านนอนหรือยัง เล่นเพลินเลยนะ ลิงกี้ ลิงกี้กับซันนี่ ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนี้เป็นเด็กดีนะเราน่ะฮะลิงกี้ ลิงกี้เป็นเด็กดีใช่ไหม จะเล่นอยู่ห่วงกันใช่ไหม จะไปนอนหรือยัง ได้เวลานอนแล้วจ้า ได้เวลานอนแล้ว ไปไหม เล่นเพลินอยู่เลยใช่ไหม จุกจิกจุกจิกเล่นเพลินกันอยู่ใช่ไหม